สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราก็จะมารีวิวรอยสักของช่างนะคะ มีคน รีเควส มาเขาอยากรู้ว่าแบบช่างมีลายอะไรกันบ้าง
อืม
เอ
อือฮึ
อ ทั้งตัวเลยไหมคะตอนนี้
ยังครับมีมีข้างในกับข้างหลังที่ยังไม่มีลายแต่ข้างหลังมันสักน้ำมันไงมันก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ไปทับอะไรมันแต่ของมันเสี่ยม
เสียงเสียง
แต่ก็มีลายที่สักก่อนหน้านั้นมาก็เป็นลายใหญ่ๆอยู่ข้างหลังแล้วก็ที่ฝึกสักเองก็จะมีอยู่ตรงหน้าขาที่จะมีคุณบิ๊กสักให้ก็จะเป็นที่ต้นแขน
ก็คือยังว่างเยอะอยู่
ว่างเยอะอยู่
เอ่มเริ่มตั้งแต่หลังเท้าหน้าแข้งน่องด้านข้างต้นขาหน้าท้องแล้วก็สีข้างมีสีข้างฝั่งนี้ด้วยมีหน้าอก
ก็คือทั้งตัว
ยังไม่ทั้งตัวเออมีหัวไหล่ต้นแขนฝั่งนี้แล้วก็แขนซ้ายทั้งแขนต้นคอ
เอาให้ทั้งตัว โอเค ตัวคอสักเองปะ
จะไปสักเองได้ไงล่ะ
อ๋ออ๋อ
น่าจะหมดแล้ว
ตรงมืออีกเนาะ
อ่าใช่มืออีก
ตอนนี้บนตัวทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ลายแล้วคะ
น่าจะสิบสามลายมั้งคะ
สิบสามลาย
ลายส่วนมากก็จะเป็นลายที่ที่ฝึกสักกับตัวเอง
สี่สิบ
สี่สิบ
ใช่ครับ
แล้วมันจะไปอีกไหมคะ
ก็น่าจะมาเรื่อยๆอยากได้สักร้อย
ให้ถึงร้อยลาย
ใช่แต่ว่าแบบพื้นที่ที่มันสักเองได้มันเริ่มไม่ค่อยเหลือละมันก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบต้องให้คนอื่นมาสักให้อะไร
เออเออ
<laughs> มีน่าจะประมาณสักสี่สิบกว่าลาย
ภายในระยะเวลากี่ปีคะ
หนึ่งสัปดาห์
ฮะจริงเหรอ
ฝึก ประมาณสัปดาห์หนึ่งเนาะตอนฝึกสักเนาะก็คือทั้งขาทั้งขาเลยแล้วก็แขนข้างซ้ายครับผมภายในหนึ่งอาทิตย์นั้นสักจนป่วยอ่ะไข้ขึ้นจริงๆครับผมอึ้งอึ้งอึ้ง
เออ โอเค ลายไหนบนตัวเองที่ชอบที่สุดคะ แล้วชอบด้วยความแบบลักษณะมันหรือแบบอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
จริงๆก็ชอบหมดนะฮะแต่ต้องเลือกใช่ไหมถ้าเลือกจะมีมันจะเป็นตรงข้อมือกับข้อเท้าครับที่ค่อนข้างชอบมันเป็นงานแบบอธิบายตัวตนของตัวเองออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็มีตรงที่ข้อเท้าเป็นงานที่มันเป็นการพูดถึงเพื่อนในจินตนาการ
อ่า
สมัยเด็กผม
อ่าอ่าอ่า
ผมเป็นคนมีเพื่อนในจินตนาการ
เออ
มันก็จำเขาได้ไม่ทั้งหมดอะแต่ก็พยายามดึงความทรงจำกลับมา
ชอบที่สุดเลยเหรอ
อืม
ชอบลายงูที่สุด
ลายงูเออ
ใช่ใช่ชอบชอบองค์ประกอบของมันหมายถึงว่ามันจังหวะของขาช็อตท่อนนั้นมันมีพื้นที่ว่างให้ลายงูมันเข้ามาพอดี
อืม
แล้วก็เลยให้ยรู้สึกอยากสักลายงูอยู่ตรงนี้
สักเองนะบอกด้วยดิว่าสักเอง
ก็สักเองทั้งหมดเลยนะ
มีลายไหนบ้างที่คนอื่นสักให้ก่อนตรงไหนบ้าง
อ่ามีลายแรกตรงนี้ลายหนึ่งแล้วก็ฝั่งข้างขวาครับ
อ๋อ
ที่เหลือสักเองหมด
ชอบลายที่สักสัตว์เลี้ยงตัวเอง
อ๋อ ฟ้าใสกับ
ใช่กล้วยหอมแล้วก็มีพอดี
กล้วยหอม เป็นสามสหายเหรอเลี้ยงด้วยกันเนี่ยเหรอคะ
ใช่ก็อยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้กล้วยหอมไม่อยู่แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเข้าใจงานสักมากขึ้นว่าอ่ารอยสักแต่ละรอยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะสำหรับแต่ละคนเขาไม่ได้แบบสักเรื่อยเปื่อยเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยทำให้เราแบบเข้าใจมันมากขึ้นแล้วพอเรามาแบบทำให้เรารู้สึกว่าเขาได้อยู่กับเราอ่ะอืม
โอ้ย ด
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ู หนูว่าจะร้องไม่ใช่พี่ฝนร้องมีลายไหนที่ชอบความหมายมันมากที่สุดไหม
โอเค ยังไม่มีค่ะเหมือนอย่างที่บอกว่าอ่าเราซ้อมมือ
ไม่แต่ว่าจะเลือกซ้อมลายสักลายหนึ่งก็ต้อง
ตอนแรกก็กลัวเจ็บ
เออ
<laughs> ตอนลงเข็มครั้งแรกก็แบบเออเอาเอาเป็นฟอนต์เส้นเล็กๆก่อนแล้วกันแต่มือสั่นนะมือสั่นแล้วก็แบบนับหนึ่งสองสามแล้วก็แบบใจเต้นอยู่แบบ
อ่า
เอาว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
โอ้ชอบเยอะอะเพราะผมเป็นคนที่สักอะไรก็แบบมีมี meaning ทุกเกือบทุกอัน ก็ตรงตรงนี้ก็ได้ meaning ดีสำหรับผมนะ เพราะมันเหมือนเป็นการหยิบความรู้สึกเวลาได้สักหรือวาดรูปอะไรเงี้ยแล้วก็มาประติดประต่อกัน เพื่อให้มันเหมาะกับมือ จริงๆดาวก็ชอบ เพราะว่าเป็นคนชอบดูดาว
อ๋อเออตรงมือตรงมือเธอใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วจริงๆก็แบบใช้ดาวสี่ดวงเป็นตัวแทนอะไรในชีวิตอะที่มันสำคัญอะไรเงี้ยครับ
อ่าจริงๆแล้วมันก็มีความหมายเหมือนกันเพราะว่าตอนฝึกสักอ่ะลูกชื่อทะเลใช่ไหมลูกคนแรกชื่อทะเลก็เลยสักเกี่ยวกับทะเลทั้งหมดเลยมีแบบปลาวาฬมีกะลาสีอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นลายที่เราชอบอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วอย่างลายงูอะที่พี่บอกบอกชอบคอมโพสเมื่อกี้มีความหมายอะไรไหม
ไม่มีไม่ได้ชอบงูเป็นๆนะหมายถึงชอบลายงูลายนั้น
อ๋อโอเคโอเค
โอเค
เดี๋ยวเข้าใจผิดเดี๋ยวเขาเข้าใจผิด
อยากเข้าใจผิด ไม่ได้ชอบงูแต่ชอบรูปวาดงู
และยำงู
ยำงูเหรอ
ยำงูสิงแต่เลียปากนะเมื่อกี้
ไม่เคยกิน อืมเคยกินแต่แลน
โอ้โห
แล้วก็ลูกลูกลูกชอบแมลงด้วยก็เลยสักเป็นแมลงข้างนี้ แล้วก็ชอบกินปลาทูอย่างเงี้ยก็สักรูปปลาไว้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นเรื่องลูกเป็นเรื่องอะไรอย่างงี้ทั้งหมด
เป็นอาหารการกินค่ะที่คุณสั่งอะเป็นอาหารการกิน
เป็นอันการกิน ใช่ครับ มีอันนึงที่ไม่ไม่เข้าพวกก็คือเป็นยันนี่แหละอ๋อมีอันนึงอันนี้อันนี้ที่ไม่เกี่ยวข้องเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ดอกไม้อย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวเป็นธรรมชาติซะส่วนใหญ่ไม่ได้มีความหมายลึกซึ้งมากมายครับแค่แค่มีโอกาสที่จะได้ฝึกสักด้วยแล้วก็ลูกชื่อทะเลอย่างเงี้ยแค่นั้นเลยง่าย
อืม ลายที่ proud to present ค่ะ
ๆอ๋อตรงกลางอกเนี่ย
อ๋อ
เป็นลายด้วงกว่าง
เออเออเออ
ครับพอดีว่าภรรยาชอบกินด้วงกว่าง ก็เลยสักไว้ตรงอกเลยใช่
จะได้ไปเลียเมียได้ไปเลีย
จะ
ฮ่า ไม่เอา
จะได้ไปกิน
จะได้
อ๋อแต่ว่ากว่างตอนนั้นก็สักเอง
ใช่มองดูกระจกสักปวดตามากเลยเนี่ย สักจริงๆเหมือนจะมีวิดีโอด้วยนะตอนนั้นถ่ายไว้นะเพราะว่ากลัวคนไม่เชื่อว่าเราสักเองแต่วิดีโอมันหายไปไหนแล้วไม่รู้
เออเออ เออ
Proud to present ลายหนึ่งลายไม่มีเลย แต่เหมือนแบบอยากให้ดูภาพรวม
ภาพรวม
ของตัวผมงานผมอะไรอย่างงี้มากกว่า แต่เคยเจอคนหนึ่งเขามาถามว่าแบบสักที่ไหนลายนี้เออ
เออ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 
ผมว่าตื่นเต้นนะเออสักเองครับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เขาก็แบบติดตามมาแล้วเหมือนแบบเออคิดถูกแล้วที่สักบนตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็จะมีบางอันที่แบบเราชอบอะเป็นสิ่งที่เราชอบ แต่ว่าไม่อยากให้คนอื่นเห็นก็มี
อ่าก็มีลายแบบนั้นก็มี
อ่าใช่แต่ที่ชอบไม่อยากให้คนอื่นเห็นก็ก็มี
<laughs> ที่จะแบบนำเสนออ๋อยังไม่มี
ยังไม่มี ยังไม่มีเพราะว่า มันยังมีแบบ plan ที่จะสักอีกเยอะเดี๋ยวไว้ในอนาคตถ้ามีเยอะกว่านี้ก็ไม่แน่นะอาจจะแบบมารีวิวรอบสองอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะใช่ไหม
เออ แล้วต้นแขนอะยังไงก่อน
อ๋อก็ก็พูดได้แต่เขินนิดหน่อยไงดูหน้าดิ
อะไรของเขาอ่ะก็คือความรู้ present ไหมล่ะตรงแขนอ่ะ
อ่า present present Better Together
เออ
สักคู่กับแฟน
เออ
อันนี้เป็นลายลายสักคู่ครั้งแรกที่แบบสักกับแฟนก็อันนี้คุณบิ๊กสักให้พี่พี่อ่าเป็นคนไปสักให้แฟนเองแต่ว่าก็เป็น
เออ อ๋อ
เป็นประโยคเดียวกัน
อ่า
แล้วก็อยู่กับแขนคนละข้างอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วทำไมเราไม่ให้แฟนสักให้อะ
โอ้โห ไว้ก่อน
อ๋อเหรอดีไหมสักนี่ดีไหม
ผมยังให้แฟนสักให้
เฮ้ยเห็นไหม
อ่ะโอเคเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวเดี๋ยวให้แฟนสักให้แล้วก็มาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
เราทำคลิปนั้นดีกว่า
ฮะ
อะไร
ให้แฟนแต่ละคนเราสั่งให้กัน
โอ้
เออเอาปะล่ะ
ผมโชคดีน้องมีนใช้เครื่องเป็นแล้วกันเคยสอนแล้วกัน
เอ้ย
โอ้โหของพี่นี่ไม่ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยดีนะคลิปมันนั้นน่ะมีให้แฟนสั่งให้กันไง
เดี๋ยวไป train ก่อนนะ เดี๋ยวขอไป train แฟนก่อนนะเออใครชนะได้เครื่องสักกลับบ้านหนึ่งเครื่อง
ฮะ
ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมในคลิปก่อนๆที่ไล่ไล่อ่านทุกอันทั้งหมดนั่นแหละในทุกช่องทางแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนให้กำลังใจและติดตามเราเป็นอย่างดีนะครับผม
อยากรู้อยากทราบอะไรเกี่ยวกับงานสักนะคะก็ลอง request เข้ามาแล้วเราก็จะเอามานำเสนอแบบนี้
อืม
คอนเทนต์เราจะออกมาทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่ายสามโมงกดอะไรนะไอ้ที่มันแจ้งเตือนป่ะอ่าเออเออ
แจ้งเตือนกระดิ่งสั่นกระดิ่ง
ฝากด้วยนะครับ
<laughs>